โอเคฮะกับสวัสดีฮะวันนี้เรากลับกันอยู่ในเกมของ Friday Night Funkin' นะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน mod ของ วี เอส มีชา มีชาเหรอวะ นี่กูอ่านถูกใช่ไหมเนี่ยมีชาเหรอ ตอนแรกนึกว่า Machine
Mecca.
เมกาเอ๊ะ ไทยเป็นว่าเมซ่าดีกว่าเมซ่า
Mecca. Mecca.
เมกาเมกา
Mecca.
เอาเป็นว่าตามคุณกูแล้วกันนะคุณกูเกิลแล้วกัน อืมเป็น mod ที่มีชื่อว่าเมกาเมกาเมกาก็ถ้าใครที่ดูคลิปของเวท mod โซนิกไปแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้นะฮะว่าไอ้ตัวของ mod นี้เนี่ย มี อ่า โอ้โห คือคือไม่ต้องบอกใช่ไหมคือดูแค่รูปร่างหน้าตาก็รู้นะครับว่ามันจะโซนิกนั่นเอง ซึ่งก็อย่างที่บอกไปแล้ว mod นี้เนี่ยเป็น mod ที่เราเนี่ยจะต้องสู้กับหุ่นยนต์โซนิกแล้วก็สามเพลงใหม่ โอ้ เหมือนกับว่าเขาเพิ่งเอาเดี๋ยวมันมาหรือเปล่าวะอือฮึ The Blue Brother War Machine เอ่อสงครามอะไรวะ สงครามสีฟ้าของหุ่นยนต์เหรอ Machine Sonic จากนิวเกาเนี่ย แฟนิเมชันซีรีส์ซูเปอร์มาริโอหลังจากที่เราเนี่ยได้ดูโซนิกร่างผีร่างอะไรไปแล้วเนี่ยคราวนี้เรามาดูร่างหุ่นยนต์กันดีกว่าว่ามันจะเดือดขนาดไหน เออ เราไปดูกันดีกว่าครับผม ผมบอกเลยว่ามันจะต้องทำให้ผมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ mod นี้ โอ้โห ถึงหน้าเปิดเพลงจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าตรงตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนนะ แล้วก็ดูเท่ใช้ได้เลยฮะ ดูมินิมอลแต่ว่าดูก็ดูเท่ใช้ได้เลย โอเค เราไปดูกันดีกว่า กันดีกว่า ไปดูที่เพลงกันดีกว่าหมายก็ว่าจะมีแค่สามเพลงนะ อืม นี่ เพลงที่มีชื่อว่า Turbo Crash แล้วก็ War นะฮะ โอเค เพราะงั้นเราเข้าไปดูกันดีกว่า ไป หุ่นยนต์โซนิกงั้นเหรอ มันมีร่างสีเหลืองๆเลยนะ ที่เห็นตรงหน้าตรงหน้าดาวน์โหลดอะ ไอโอเค แก ไอเด็กน้อย อืมเปิดมากระดากูเลยไอเด็กน้อย ปิ๊บแป๊บ ฮะ อะไรวะเนี่ยพูดอะไรวะ เอา Chaos Emerald Emerald ใช่ไหมไม่ฉันซะ มันคืออะไรวะเพื่อนกูไม่รู้กูแค่ร้องเพลงเฉยๆกูไม่ขอสงครามอะไร กูไม่รู้เพื่อนมันคืออะไรวะ Chaos Emerald อันนี้เดาจาก <laughs> เดาจากไอ้นี่เดาจากไอ้บทพูด ไอ้นี่ฉันเจอไอ้โง่อีกคนที่ไม่ทำตามคำสั่งของฉันอีกแล้วเนี่ยฮะ ฉันจะพูดแค่ครั้งเดียวนะ เอา Chaos Emerald ไปฉันเดี๋ยวนี้ มันคืออะไรวะกูยังไม่รู้เลยเนี่ย กูไม่รู้เพื่อน มึงใจเย็นๆอยู่วะ อืมอธิบายมาที่รูปร่างเป็นยังไง เดี๋ยวบางทีอาจจะเก็บไว้หลังตู้ก็ได้ อ่านี่แกพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ยฮะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่ให้นายจนกว่านายเนี่ยจะสามารถจัดการเขาได้ในการร้อง rap battle ไงเล่าอ้าวอันนี้มันเป็นมันมีอยู่เหรอหรือว่ามันแก้แบบมั่วขึ้นมาเพื่อจะร้องเพลงเฉยๆโอ้นี่นายต้องการที่จะมาท้าทายกับฉันเหรอเนี่ยฮะ โอเค ดีบ ใช่ อืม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 งั้นก็ได้แล้วแต่นายเลย โอเค แต่จะบอกให้รู้ไปอย่างหนึ่งนะฉันจะไม่ออกไปจากที่นี่โดยที่มีเจ้านั่นออกไปโอเคคือมึงจะฆ่ากูเลยใช่ไหมคือมึงจะ ร้องอยู่ด้วยจนกว่าแบตจะหมดเลยใช่ไหมแล้วก็ฉันเนี่ยจะทำลายแกแล้วก็เกมของแกด้วยไงเล่าฮ่าฮ่าฮ่า ก็มาอยู่ว่ามึงเก่งมึงเจ๋งเหรอวะ โอ้โหโอ้โห what มึงจิตมีมีไอเจไอโหอ๋อคือเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม โซนิกปกติมันจะใช้แบบพลังหรือเปล่าความเร็วพอเป็นหุ่นยนต์มันเลยใช้แบบเป็นเจ็ตแทนเหรอเพื่อเร่งความเร็วของมัน โอ้ shit ว่าจังเลย ก็มาเดี๋ยววะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันแค่หุ่นยนต์โง่ อาจจะมีปืนติดที่มือมีเจ็ตเฉย แต่ว่าอันนี้ไม่บอกไอ้เวลานะเวลาเพลง เออไม่มันไม่เหมือนมอสโซนิกเลยมอสโซนิกก็บอกเวลาเพลง มันไม่ใช่อะไรผมจะได้แบบโอเค วางแกนว่ามันมีแบบความยาวเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ช่วงนี้นี่คือถ้าเล่นมอดไหนแล้วมันนี่บอกเวลาเพลงนี่คือก็น่าจะ <laughs> เออมันไม่ได้นะเพราะว่าแต่เดี๋ยวนี้นี่คือมอดหลายๆมอดมีเวลาบอกแล้ว ผมเลยชินนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสะดวกดี โอ้โห รัวจัด ก็เป็นสไลด์นี่บอกหุ่นยนต์ แล้วเสียงมาดูเข้มไม่คล้ายเสียงผมภาคเลยนะ <laughs> เสียงสองเสียงสองเสียงสาม โคตรคล้ายเลย โอ้นี่ไงร่างซุปเปอร์ไซย่ามาแล้วโอ้โหมันเปลี่ยนสีแบบอย่างนี้เหรอ อ๋อแกไอไอกระโปกเอ้ยไอกระโปกไอเด็กกระโปก แกมันก็แค่ไอสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำแกมึงอาจมาแตะต้องพลังประมาณว่าแบบมึงแบบมาก้าวก่ายแบบโอ้โหมาประมาณว่าไอ้เชี่ยอะไรวะกูจะทำยังไงดีวะเนี่ย มันควรจะเป็นของฉัน ของฉันคนเดียวเท่านั้นโอเค เมื่อกี้พูดพูดไอ้คือบอยเฟรนมันมีด้วยซ้ำยังไม่ด้วยซ้ำยังไม่รู้เลยเนี่ยมันแค่มั่วเฉยมันแค่ไม่ใช่โกหกเพื่อให้เจร้องเพลงกับนายเฉยหรือเปล่าฉันเจออ่าเอเมอรัลนั่นก่อนนะที่รักบับบี้ ก็ได้ก็ได้ถ้ามึงแล้วก็แฟนของมึงเนี่ยอยากจะทิ้งชีวิตของมึงมากแล้วก็ ถ้างั้นเนี่ยฉันจัดให้เองโอเคเอาละ เฮ้ยยังไงเจอแล้วอ๋อมันอยู่ข้างล่างนี่เหรออันนี้เหรอ มันก็แค่เพชรก้อนหนึ่งเพื่อน อันนี้พลังสูงส่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ I'm crush you หรือเปล่าเมื่อกี้นี้หรือว่า crash เอาว่ากูจะกูจะบดกูจะทุบหัวมึงให้เละอะไรประมาณนี้ จะบดมึงให้เละ โอ้นุ่นนดกดมันนะเนี่ย โอ้โห โน้ตโคตรโน้ตเป็นกดมันนะคือมันไม่ได้ยากเลยแบบมันมันมันก็ไม่ได้ง่ายเกินไปอะแล้วมันกดแบบสไตล์ผมเลยอะอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนี้มันเริ่มโอเคมันเริ่มยากแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรว่า I am อะไรเสียงมันมันเหมือนในเกมเลยอะ อันนี้มันมีตัวบิดมาจากเกมไหนด้วยวะเนี่ย มันบอกว่าเกม Mario Bros. ใช่ไหมแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าด้วยซ้ำนะ Super Mario Bros. มันเกี่ยวกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย หรือว่าอ๋อ Super Smash หรือเปล่าวะ Super Smash Bros. ที่มันเป็นแบบรวมแบบรวมพลเกมจาก Nintendo อะไรประมาณนี้ Smash Bros. เออ จบเพลงที่สองไปแล้วครับผม มา ว่ายังไง บอยเฟมจะใช้พลังจากไอเพชรนั้นหรือเปล่าอ๋อ What the fuck โอ้โห โอ้ยร่างนี้มันดูบึกบึนขึ้นนะออกกันทีโอ้โหมันแปลงมันมันแปลงมันเปลี่ยนร่างดีคือป่าแล้วระเบิดมันกลายเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลยเหรอกูดูดิ ต้นไม้ขนาดนี้คือกลายเป็นขีดๆเลย ออกกันที ฉันเหลือโจทย์กับแกเต็มพอแล้วอะไรมานี้ด้วยกันอะไปตอนนี้นะฉันจะทำให้ความตายของแกเนี่ยมันเชื่องช้าที่สุดแล้วก็เจ็บปวดที่สุดเท่าที่จะทำได้ล่ะคือมันจะทำทรมานใช่ไหม ฮะ ฮะ ว่าไง เอาเลยสิเอาเลยสิไอหุ่น Roblox โง่โง่ Roblox Monster Reject คืออะไรวะ เยี่ยแค่ นี่มันโอ้โห มึงไปกลายร่างได้ไงว่าจะตัดตัวแห้งแต่ตัวแห้งมึงกลายร่างเป็นต้นอ้วนไอ้นี่เนี่ยวะเนี่ยหุ่นโคตรแบบ ปั๊บเลย เชี่ยร่าง ultimate โอ้โหโอ้โห มึงกลายเป็น minigun แล้วมือมึง มัน Gatling Gatling กันนะทำไม โอ้โหโอ้โหโอ้เสียงอะไรเบ้อแล้ววะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวบางทีบางทีอันนี้เริ่มยากแล้วอันนี้อันนี้เริ่มยากจริงแล้ว I am the thing of universe เหรอนั่นคือหนึ่งเดียวในผู้นี้เหรออะไรวะนี้เหรอในจักรวาล มันเก่งขนาดไหนวะ โอ้โหโอ้โหโอเคมันเก่งจริงมันเก่งจริงมันเก่งจริง โอ้โห เออพิมพ์แล้วก็จบเร็วอยู่นะ พิมพ์แล้วก็จบเร็วอยู่นะอ้าวจบไปเหรอโอ้โหไม่มีเนื้อเรื่องด้วยจบแล้ว โอ้ จากตัวแห้งๆมัน <laughs> จากร่างแรกจะมาตัวแห้งๆแล้วแบบเป็นตัวสีเหลืองคราวนี้คือมันกลายเป็นร่างที่สุดโคตรที่จะบัฟเลยฮะ คือผมก็ยังไม่รู้คือผมอันนี้ผมไม่รู้จริงว่ามันมีเนื้อเรื่องอะไรของมันเป็นส่วนตัวหรือเปล่าคือมันมีเบียดมาจากเกมไหนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามีนี่ก็แสดงว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะโอ้โหอลังการอยู่นะคือขนาดในเกมนี้มันยังสื่อมาได้ค่อนข้างที่จะอลังการเลยถึงฉากมันจะดูยังไงก็เดี๋ยวฉากสุดท้ายโอเคงั้นเราไปปิดตัวหน้ามันกันดีกว่าครับผมก็โอเคนะสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ วี เอส มิ มันชื่ออะไรวะ มิชาเหรอมีชาเมษา <coughs> เมษาแล้วกันอ่ะก็โอเคนะสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ วี เอส เมษา Alpha Build ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะเรียกได้ว่าดี mod โซนิก mod หนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยก็มีมาแบบเรื่อยๆใน mod โซนิกเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผีฮะแต่ว่า mod นี้เนี่ยมันแหวกแนวเป็นแนวหุ่นยนต์เฉยเลยซึ่งจริงๆมันก็มาได้ประมาณ สิบสี่วันแล้วมั้งแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเพิ่งเปิดให้เล่นหรือว่ามีอัปเดตอะไรหรือเปล่าช่วงสิบสามชั่วโมงที่แล้วฮะแล้วผมก็เพิ่งมาเจออะไรประมาณนี้ก็สำหรับใครที่อยากลองเล่นดูเนี่ยก็ลิงก์ใต้ในคลิปนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ